น้องๆเยาวชน
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบ้านระเบิด Official ครับตอนนี้เรามาฮอดหน้างานแล้วครับ นี่คือห้องน้ำพี่น้อง อยู่ข้างเมม ข้างเมมรีสอร์ทคือเก่าครับพี่น้องครับวันนี้เรานอนอยู่ที่ข้างเมมรีสอร์ทนะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับ อีแดงหน่อยก็พามาฮอดแล้วครับ มื้อแรกนี่นอนพี่ครับ <coughs> บรรยากาศดีๆครับ วังเวงรีสอร์ทครับผม นะครับเดี๋ยว พาไปเมืองบรรยากาศหน้างานนะครับ ผมเดินทางจากเอ่อหน้างานเมื่อวานนี้ครับอำเภอ ธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ หกโมงตรงครับพี่น้องออกจากคุณตอนนี้เที่ยงครึ่งครับ เที่ยงครึ่งนะครับ โอ้ขออนุญาตพี่น้องเอียงกองเล็กน้อยถึงปานกลางครับ นี่ครับพื้นที่ตรงนี้ครับที่มาแรงเฮาสินำมาทำการแสดงครับมื้อนี้มาแรงครับพบกับสาวน้อยเพชรแพงเต็มวงครับ อยู่นี่ครับ เออญี่ปุ่นก็เป็นเวทีกลางนะครับแล้วเมื่อกี้มีการ แสดงรถแห่ครับไปแล้วครับเมื่อบ้านแล้วครับเออเฮาสิได้นอนยิ้มมีความสุขครับ พื้นที่วันนี้นะครับนี่นะครับ มาจับจองกันหลายนะครับ งานวันนี้งานใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้ยบอกเสียว่าเป็นหมื่น
อิหยังอิหยัง
บ่ชินงาน พ่อลูกบ่เคยมาชินแล้วกับการประเมินคนเบิ่งเด้หนูเห็นแต่ว่า
ก็สิว่าใส่สายตาบ่พวกเนี้ยแต่กรุงเทพยังห้าพันสำนักหนึ่ง
อาติกัน
เอา
มานี่ก็สิว่าเป็น
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหน่อยสั่น
สองหมื่นก็ได้
จักสองหมื่นสั่นเนาะ
เออ
เขาเจ้าเก็บบัตรจากบาทมาแรง
หนึ่งร้อยบาท
บัตรหนึ่งร้อยบาทคือบัตรหนึ่งร้อยบาทถือว่าบ่แพงเด้พอ
บัตรหนึ่งร้อยบาทบานการกุศล
บ่ บัง
พี่น้องพี่น้องมานี่ต้องมวนมวนเกินร้อยแน่นอน
เบิ่ง
เนี่ย
คือว่า
เอามวนเกินร้อยตัวเขาเจ้ามวนคุ้มกับค่าบัตร
เบิ่งสภาพเบียร์เบียร์คนเดียวก็คุ้มแล้วพี่น้อง
เอาบ่
เออ
อ่า
บัตร
หลังงานอยู่ไสนี่หลังงานอยู่พุ่น
บาทหนึ่งก็พอแล้ว
อ่า
พูดละ
ผู้กา
เขาจะว่า
อ่าผู้กาเลย
ได้ไหมพี่โอ้ ยก่อนมา
อ่าสำหรับ
พ่อเวทีหันตั้งตรงไหนอ่ะ
โอเคเขาจอดรถนี่แหละ
อ่าเยาวชนเลย
หันมานี่
อ่าทั้งสองหมู่
อ๋อแสดงว่าเราต้องอยู่ตรงต้นผักขี้เหล็กเนาะ
เลยอ่า
ใช่ช่วงรอบถามแล้ว
จอโป๊
ไปเมืองก่อน
ไป
อ่า
ไปเมือง
ดูได้เลย
หรือ
ต้นต้นผักขี้เหล็ก
ช่วงรอบแรกถามแล้ว
ดูหลังห้าง
อ่าพรุ่งนี้โดยที่มี
ว่าเราก็จะอยู่ใต้ต้นผัก
ไปจองที่ไว้ไหมจองที่ไว้ไหม
ตัว รอ โดย
แต่มา
ที่อยู่ต้นใด
ไป
เนี่ยพี่น้องครับกะโหลกกะลาบ่ได้และเครื่องเสียงนี่บ่ได้นะครับบอก
มุม รองโดยดูแล ที่
เออ
ไว้เลย
จอดรถ
กะโหลกกะลาไม่ได้นะครับ
โดย
เคียงเสียงไรติ
มีเท่าไหร่ต้องอัดให้หมดนะครับบอกไว้เลย
ก็โจ ที่
เออ
โอ้ยนี่ก็ต้องพายางหลายๆแล้วล่ะ
พิธีร่วงเลย ตัวใบท่านรองตัวใบ
<laughs> บอกไปเลยครับพี่น้องนี้มาสุรินทร์ถึงบ่ได้ครับพี่น้อง
ช่วยบึง วางแผน
สิมาตะตะแต่แต่บ่ได้เลยครับ
โดยจุดการดอโดย
เออ
ใส่เต็มที่บอกไว้เลย
หรือกุสุบันไกรรถ
เพราะอย่างนี้เดี๋ยว
เคียงเสียงดังไรเจ้านัวอยู่แถวนี้
ก็แล้วแต่ที่
พ่อพ่อพ่อไม่ได้ผมจะไม่ได้เสียมันจะร้องลิฟต์ไหม
รองก็จะร่วม จะแน่ร่วมโดย
มาไหม
นี่ครับพี่น้อง
โจประชุม
โอ้ยมันรีบ
เดี๋ยว
ท่านรอง
เต็ดมันรีบไปที่เอา
เพื่อที่จะ
จะร้องลิฟต์ไหม
ศึกษาโดยถึงชี้แจงโดยไป ในการจอดรถให้ต้อง ใช้บัตรโดยสัญญารับฝากรถโดยแล้วก็ ต้องเจอไฟต้องเจอ ก็ไม่หรือก็ไม่โดยก็ ก็มาให้ประชุมจัดประชุมตอนดูแลโดยไอ้จาก
เอ้ย พี่น้องครับ
ทุกครั้ง
นี่อ่าเพิ่นว่า
แล้วก็
นางหลังหันอยู่นี่ครับ
มาให้รอโดย
หลังหันอยู่หม้องนี้ครับ
ช่วยกันวางแผน
ปิ้นหน้าออกไปทางพี่ครับพี่น้องนะครับ
ใครเป็น
ปิ้นหน้าหันหน้าออกไปพี่
เก็บ โดย
บัตรราคาหนึ่งร้อยบาทครับสอดแจ้งพี่น้อง
ที่นาจากที่นา กระไดรอตำแหน่งทำไม
นะครับ หลังจากที่เราเดินทางมาไกลแฮงพี่น้องครับสามร้อยห้าสามร้อยสี่สิบกว่าเกือบห้าสิบครับ
ก็ขอเรียนเชิญเลยขอความร่วมมือจากเยาวชนทั้งสองชุมชนเลย ตัวร่วม
นะครับ
ประชุมโดยตัวเป็น
ถ้าเป็นรถใหญ่รถนี่ก็ต้องอ้อมครับก็
พิธี โดยนอ
สามร้อยห้าสิบกว่าอยู่แล้วครับ
เลย ท่านรองตัวอย่าง
นะครับแต่เป็นรถหน่อยมันสามารถลัดเลาะไปนำหมู่บ้านต่างๆได้นะครับ ถ้าจะเป็นรถใหญ่ต้องมาถนนหลักอย่างเดียวพี่น้องนะครับ เพื่อเพื่อที่จะมางานตรงนี้นะครับ
สำหรับระเบียงเลย
ถนนตรงนี้ก็
ระเบียงคุณแม่ก็เวลา
เพิ่นสิว่างให้แล่นบ่น้อ
สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
แต่ว่าเราได้หม้องจอดรถแล้วนะครับเราจอดรถอยู่ในในวัด
เวลาประมาณ
นะครับสถานที่มื้อนี้นะครับ
สิบสี่นาฬิกาเลยท่าน อาจารย์สุเทพสุรเดช
กว้างขวางครับ บรรยากาศกว้างขวางลมเย็นว่อยๆพี่น้อง
เราก็จะ ให้ให้น้ำตาเลย
สบายครับช่วงนี้นอนเย็นสบาย
สุเทพแต่สกายหรือตัวแต่สกายโต
อะครับ นอนเย็นสบายนะครับ บ่ได้ลำบากลำบนคือตอนหน้าร้อนนะครับ
โดยทั่ว ลุงโบประกอบ
ผมมักบรรยากาศจั่งซี้พี่น้องมันลมว่อยๆแล้วมันเย็นนอนสบายครับ
โดยการ ทำบุญ ก็
อืม
คุณใหญ่
ครับพี่น้อง
โดย พ่อเป็นนางก
เอ่อพี่ฮอตดี้ก็มาถึงแล้วนะครับ
การ สร้าง ในโลกมองในเป็นพิธี
พ่อตุ้ยครับ เออ ไอ้พ่อกรรชัยไปไสล่ะ
แล้วก็ในส่วน
คือเห็นแต่ผ้าห่ม
ตะบูเลยเวลาสิบหก สิบหกนาฬิกาก็เรียนเชิญในลูกน้ำทราย
ฮะ
ทุกมีเลยทุกมีโดยโดยชนะโดยลุงมอง ตัวลงเลยสิบหกนาฬิกาก็
อ้าวสาวเงาะนอนแล้วเว้ย
เป็นบุญตัวละ
เอ้า
ลุงมองโดยทั่ว
มานำผู้ใดนี่
โดย
มานำคันใด
ทำพิธีโดยสวดมนต์
โอ้ เอาพ่อกรรชัยไปไสนี่
หลังจากที่
เจ้
สวดมนต์แล้ว เราพิธีแล้วก็ เป็นบุญสัตว์ถวาย สัตว์ถวาย
นี่ละเราได้หม้องนอนแล้วครับพี่น้อง
เลย
เปิดกระจกรถได้แล้วก็หลับเลย
ที่มันดีก็ เราถวายเลยข้าวบน เตรียมรอแล้วเลยเตรียมเตรียมกำลังรอ
นี่ล่ะพี่น้องได้หม้องนอนดีดี
เพื่อ ตัวเราในใจหรือ
ปลั๊กฟืนปลั๊กไฟก็มี
สัตว์ถวายหรือสัตว์ที่
ครบห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆคือ
ตัวมันรวย เวลาก็ประมาณสิบหก
สะดวกแรงครับพี่น้องมื้อแลง
โดยได้การตามเวลา
นะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้พื้นที่
หลังจากนั้นเลย
เวทีนะครับ
พอ
ย่างออกไปนี่ก็เป็นห้องน้ำพี่น้อง
พิธี สัตวายแล้วก็
ย่างออกไปนี่เป็นห้องน้ำ
ให้ก็โทรศัพท์
อาบน้ำตรงนี้เลยนะครับตื่นมา
เยอะแยะรอสำคัญก็เจีย
นี่
ตัวดาวตัวตู หลังจากนั้นก็
อาบน้ำตรงนี้เลยครับ
เป็นเราก็ในดูตัวเบิร์หมอลำ ตัวหมอลำ
อืม นี่ครับพี่น้อง แลงพบกับศิศิลปินนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ผมก็คือสิได้นอนนี่ล่ะนะครับ
แล้วก็เรียนเชิญเลยเยาวชนถึงแม้ว่าท่านรองก็ดีโปรแกรม
สิได้นอนในรถนี่ล่ะ
มาโย
เปิดกระจกนอนเงียบๆนอนเอา
มา แผนที่จะมา ทางที่จะมาท่านผู้ใหญ่ก็ดีจะรอ
นะครับพี่น้องเอาโอเคครับ
แล้วก็
ได้หม้องหลับหม้องนอนแล้ว
เยาวชนที่ดู ขอความร่วมมือ ในช่วง
วัดเพิ่นก็ร่มเย็นครับ บ่อึดดอกหม้องนอนวัดเพิ่น นะครับ
เราเป็นการของพวกเรา
ร่มเย็นดีครับ
ความสำคัญ การลูกค้าที่เป็นลูกค้า
นี่เวลานอนก็นอนในนี่เลยพี่น้อง
ขอ
หลับในรถนอนในรถ
หัวหน้านะครับ
ดึงกระจกลงนี่
หัวหน้าสายนะครับที่ ท่านมีส่วนรับผิดชอบในการ ให้ร้านค้า จำหน่ายสินค้านะครับก็ขอให้ท่านช่วย ช่วยดูนะครับว่า
นี่
ตรงไหน
ได้แล้วพี่น้องโอ้บรรยากาศดีดี
จัดตรงไหนสมควรนะครับเพราะว่า
สุดยอดครับ นี่
เกิดว่า ที่มันแคบนะครับ
เอาพี่น้องครับพ้อกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ
ก็ขอความ ช่วยกันนะครับช่วยกันดูนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หัวหน้านะครับ ท่านใดที่ยังไม่ซื้อบัตรนะครับบัตรแข็งยังมีจำหน่ายนะครับ
สุดยอดมาก รีสอร์ทเราวันนี้นะครับ อืม
ยังไม่ธรรมดานะครับราคาเท่าเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท